ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบ UPS นะฮะ ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ทดสอบจ่าย ให้แอร์นะฮะ หกพัน BTU นะครับ กินไฟอยู่ประมาณ ห้าร้อย วัตต์ นะฮะ UPS ตัวนี้ Leonic นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย วี เอ นะครับ จ่าย กำลังได้อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ใช้แรงดันไฟ Input นะฮะ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ ตอนนี้ผมจ่าย จาก Switching นะฮะ หกสิบ แอมป์ นะครับ แรงดันอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า โวลต์ นะครับ กระแส standby อยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะฮะ แต่จริงๆแล้วมันกระแส standby จะอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดหก นะ แต่ว่าตอนนี้พัดลมระบายความร้อนทำงานอยู่ นะครับ ก็กินกระแสตรงพัดลมเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็จ่ายไฟจาก switching ตัวนี้อยู่นะฮะ switching ห้าสิบสามจุดห้า โวลต์ นะครับ กระแสอยู่ ห้าสิบหก แอมป์นะฮะ ราวๆ หกสิบ แอมป์ ห้าสิบหก แอมป์ นะครับ แต่เราลองวัดกระแส standby ดูหน่อยหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ดูจากมิเตอร์ตัวนู้นนะฮะ นะครับ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด แอมป์ นะครับ เดี๋ยวมิเตอร์ตัวนี้ผมจะจับกระแสทาง เอ ซี ไว้นะครับ ก็ นะครับ ปลั๊ก ตัวนี้นะฮะ นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ เสียบเข้าไปด้านในในห้องนะครับ ซึ่ง ต่อกับแอร์ไว้นะฮะ นะครับ ตอนนี้กระแสก็เป็นศูนย์แอมป์นะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดแอร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดแอร์ข้างในกัน นะฮะ ครับห้องก็อาจจะรกๆหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้ เป็นมิเตอร์วัดอุณหภูมิในห้องตอนนี้ สามสิบ องศา นะครับ เดี๋ยวเราจะจับอุณหภูมิแอร์ด้วยนะฮะ ทดสอบแอร์ เป็นในตัวด้วยนะครับ แอร์เคลื่อนที่นะฮะ เป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นนะฮะ ห้องอาจจะรกหน่อยหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ Neteral นะฮะ หกพัน BTU นะครับ ตามสเปคของมันกินไฟอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ วัตต์ นะครับ แต่ว่าใช้งานจริงๆก็อาจจะกินไม่ถึงนะฮะ นะครับ ต่อท่อระบายลม ร้อนออกด้านบนนะฮะ สำหรับคนที่ใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับ ที่ใช้ในห้องนะฮะ ไม่ค่อยเย็น อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติม นะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยไปกดโดนปุ่มแล้ว นะครับ เจาะรูนะฮะเอาลมเย็นจากด้านนอกห้อง นะครับ มาระบายความร้อน ให้ตัวคอยล์ร้อนและคอมเพรสเซอร์นะฮะโดยการ นี่นะครับ เจาะกำแพง แล้วก็ใช้ลังนี้เป็นลังเหล้านะฮะ ใช้ลังหรือใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรก็ได้นะครับ มาทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะดูดอากาศจากด้านนอก นะครับ มาระบายคอยล์ร้อนนะฮะแล้วก็ปล่อย ลมร้อนออกด้านนอกนะครับ ก็จะช่วย ทำให้อุณหภูมิในห้องเย็นทั่วถึงทั้งห้องนะฮะ ถ้าไม่งั้นนะครับเราไม่เจาะ ระบายความร้อนอารมณ์จากด้านนอกมาระบายความร้อนนะครับ เจ้าตัวแอร์เคลื่อนที่เนี่ยก็จะดูดลมเย็นจากในห้องไประบายความร้อนนะฮะลมที่ออกมา ทางด้านหน้าเป็นลมเย็นนะครับ แล้วก็ถูกดูดกลับเข้าไปเพื่อไปทิ้งด้านนอกนะฮะ อากาศในห้องก็ไม่เย็นสักทีนะครับ จะเย็นเฉพาะลมที่ออกมาจากช่องแอร์ นะครับทีนี้เราจะทดสอบอินเวอร์เตอร์นะฮะอันนี้ ก็ จะเปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวผมกด power on เลยนะครับ อ่า อันนี้อุณหภูมิมันถูกปรับไปที่ ยี่สิบสอง ปรับไปที่ สัก ยี่สิบหก องศานะครับ ตอนนี้ลมเย็นก็ออกมาแล้วนะฮะแอร์ run แล้ว นะครับ ตอนนี้จริงๆตัวเลขมันชัดนะฮะ แต่ตอนคืนมันสว่างผมเลยเอา ไอ้ตัวกระดาษกาวนะครับ มาแปะไว้เพื่อให้ลดแสงสว่างตอนคืนนะฮะ นี่ปรับไว้ ยี่สิบหก องศานะครับ อุณหภูมิเมื่อกี้อยู่ที่ สามสิบ นะฮะ มิเตอร์ตัวนี้ วัดอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สามสิบ องศานะฮะเพราะแอร์เพิ่งเริ่มเปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดไว้สักชั่วโมงหนึ่ง นะครับ เพื่อทดสอบ อินเวอร์เตอร์โดยว่า จะ รับไหวไหมนะฮะ แต่อินเวอร์เตอร์จาก UPS ตัวนี้จ่ายได้อยู่ เก้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ใช้แอร์อยู่ราวๆห้าร้อย วัตต์นะฮะ ก็น่าจะรับได้สบายนะครับ เพราะว่าจ่ายกำลังงานอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้นะครับบ่าย บ่ายสามโมงนะฮะยี่สิบสี่นาทีนะครับ แต่เจอกันอีกทีหนึ่ง ตอน บ่ายสี่โมงนะฮะสี่โมงครึ่งนะครับ ก็ชั่วโมงหนึ่งจะทดสอบชั่วโมงหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมก็ ปิดห้องไว้ก่อนนะฮะ มาอยู่ที่ UPS อีกทีหนึ่ง มาดู นะครับตอนนี้กินกระแสทาง เอ ซี อยู่ที่ สองจุดสี่ แอมป์นะฮะ เดี๋ยวเราลองคำนวณนะเดี๋ยววัดแรงดัน output แสงไฟสะท้อนหน่อยนะครับ แรงดัน output ของอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ สองร้อยสิบ เก้า โวลต์นะฮะ สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า โวลต์ ครับประมาณนี้นะฮะ คือ ตามสเปคเขาบอกว่าบวก สองร้อยยี่สิบ โวลต์บวกลบแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าความผิดพลาดนะฮะอันนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า โวลต์ นะครับ สวิงสวิงก็ถือว่าค่าความผิดพลาดก็ค่อนข้างตรงนะฮะ กระแสที่ สองจุดสี่ นะครับเราลองคำนวณดูหน่อยนะฮะ สองจุดสี่ คูณสอง นะเดี๋ยว สองจุดสี่ คูณ สองร้อยสิบเก้า นะครับ ตอนนี้กินกำลังอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า วัตต์ นะครับ ยู เอส จ่ายอยู่ ห้าร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ตอนนี้มีลมร้อนออกนะครับเพราะว่าทำงาน นะครับ มาดูกระแสทาง ดี ซี นะฮะ ครับกินไฟอยู่ที่ ราวๆสิบเอ็ด แอมป์นะครับไม่รู้ว่า เอาแคมป์ วัดจะตรงหรือเปล่าเดี๋ยวลองวัดดูหน่อยนะครับวัดทาง ดี ซี ดูหน่อย อ่านะครับราวๆสิบเอ็ด สิบสอง แอมป์วัดจากแคมมิเตอร์นะฮะ อยู่ที่ สิบสอง แอมป์พอดีนะครับ โอเคครับจับดีจับ เอ ซี ไว้ต่อ ครับก็ราวๆนี้ฮะสิบอันนี้จับได้ วัดได้อยู่ราวๆสิบเอ็ด แอมป์นะสวิงสวิงอยู่นะครับ ก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ อาจจะผิดพลาดจาก ตัววัดตัวนี้หรือว่าอาจจะผิดพลาดจากแคมมิเตอร์นะครับแต่ว่าถือใกล้เคียงกันนะฮะ ตอนนี้กินกระแสขึ้นมาเป็น สองจุดห้า นะครับแรงดัน สองร้อย สิบเก้า โวลต์นะครับ ความร้อนก็มีลมร้อนออกมานะฮะโอเคเดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีหนึ่งตอน อ่าสี่โมงครึ่งนะครับตอนนี้ผมก็จะหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับจะลองดูว่าสักหนึ่งชั่วโมงนะฮะเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะมีปัญหาอะไรไหมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เคยเคยช็อตไปทีหนึ่งนะฮะ ผมก็ลงคลิปทดสอบไว้ ตอนซ่อมเสร็จนะครับอันนี้ก็จะทดสอบดูว่าหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ การที่ จ่ายพลังงานอยู่ราวๆห้าร้อยวัตต์จะมีปัญหาอะไรไหมสักหนึ่งชั่วโมงต่อเนื่องนะครับโอเคฮะเดี๋ยวผมจบ หยุดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็ ทดสอบอินเวอร์เตอร์ UPS นะฮะผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงเออขออภัยฮะประมาณหนึ่งชั่วโมงได้แล้วนะฮะชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ จริงแล้วตัว UPS นะฮะผมก็จะเอาไว้ใช้นะครับเป็นพลังงานสำรองนะฮะ หรือว่าอนาคตข้างหน้าก็มีโครงการจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมแบตเตอรี่ไว้ นะฮะเริ่มสะสมแบตเตอรี่ไว้นะฮะปกติ UPS ก็จะตั้ง ใช้สำรองไฟนะฮะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ที่ UPS กันนะฮะตอนนี้ก็ได้หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ อ่านะครับตัว UPS ก็ยังทำงานได้ปกตินะฮะ มีกระแสไหลทาง ดี ซี อยู่ที่ สิบเอ็ด แอมป์นะครับ สิบเอ็ด แอมป์นะครับ เรามาเช็ค อย่างอื่นกันนะครับ ครับแรงดัน เอาพุตตก นะครับลงไปเหลือสองร้อยสิบเจ็ดโวลต์ นะฮะอาจจะเกิดจาก หม้อแปลงมีความร้อนนะฮะเพราะว่า รันมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าจะรันต่อเนื่องทั้งวัน นะฮะ คงจะต้องออกแบบระบบระบายความร้อนใหม่นะฮะโดยการติดตั้งพัดลม ดูดอากาศ ข้างนอกเข้าไปเข้าไปด้วยนะฮะ มาดูแล้วน่าจะร้อนเพราะว่าแรงดันเอาพุตตกนะครับ เรามาดูกระแส ครับมีกระแสไหลอยู่เท่าเดิมนะฮะ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ตัว switching ที่จ่ายไฟให้ UPS ก็อุ่นๆนะฮะไม่ร้อน ครับพัดลม ระบายความร้อนก็ทำงานตลอดนะฮะ นะครับ เราสองร้อยสิบเจ็ดโวลต์นะฮะ เราไปดู นะครับอุณหภูมิของแอร์ในห้องกัน เข้ามาก็รู้สึกเย็นนะฮะ ดูว่าอุณหภูมิตรง แอร์อยู่ตรงมุมนู้นนะฮะ นะครับมิเตอร์วัดอุณหภูมิอยู่ตรง มุมนี้อีกมุมหนึ่งของห้องนะฮะ ก็จะดูว่าอุณหภูมิลดไปเท่าไหร่นะครับ ก็ ราวยี่สิบแปดองศานะฮะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดองศาสวิงสวิงอยู่ นะครับเมื่อกี้สามโมง เปิดตอนสามโมง บ่ายสามโมงยี่สิบกว่าๆนะฮะตอนนี้บ่ายสี่ โมงเกือบ เกือบห้าโมงแล้วนะฮะ ก็ชั่วโมงกว่านะครับ อุณหภูมิก็ อยู่ราวๆยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดองศานะครับ ตัวแอร์ตั้งไว้ที่ยี่สิบหกองศานะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันตัดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าแอร์ตัดไปมั่งเปล่านะครับเพราะว่าผมไปอยู่ด้านนอกไม่ได้อยู่ด้านในห้อง ว่าลมที่ออกมาก็ก็เย็นนะฮะ บริเวณช่วงนี้ นะครับช่วงหน้าแอร์ก็อุณหภูมิน่าจะ น่าจะอยู่ราวๆยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศานะครับเพราะว่าช่วงนี้เย็น นะครับก็ทำงานได้นะฮะอินเวอร์เตอร์ จาก UPS นะครับ สามารถ run แอร์เคลื่อนที่ได้ นะครับโดยไม่มีปัญหา นะครับ นี่ run มาชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะ run ไปเรื่อยๆนะฮะ run ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ปิด ดูว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าโครงการอาจจะ โครงการอนาคตข้างหน้ามีโซลาร์เซลล์ติดตั้งก็อาจจะใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ run ระบบไฟในห้องทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะกินไฟอยู่ ไม่น่าจะเกินเจ็ดร้อยวัตต์นะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นแล้วก็ทดสอบ หลังการซ่อมด้วยนะครับว่า สามารถ run ได้มีปัญหา อะไรไหมตกลงก็ สามารถ run ได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฮะแต่ว่า ตัวอินเวอร์เตอร์ผมก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ อีกสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ดูว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ